ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ตื่นเถิดลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปิสุนาวาจาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ พลุสวาจา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปัปปราปะเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานอาชีวธรรมกศีลตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุดปาณาติปาตาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอพรัมมจริยาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยะมัชฌปมาทฐานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิวิกาลโภชนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามินัจจคีตวาทิตวิสุกทัสนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมาลาคันทวิเลปนะทาลนะมันดนะวิภูสนัฏฐานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอุจจาสยนะมหาสยนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิชาตะรูปะรัชตะปฏิคหนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิข้าพเจ้าขอสมาทาน ศีลสิบประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุดขอเจริญกุศลกรรมบทสิบงดเว้นจากอกุศลกรรมบทสิบเจริญบารมีสิบเจริญบุญญากิริยาวัตถุสิบเจริญโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการอันประกอบด้วยสติปัฏฐานสี่สัมมัปปธานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดอริยมรรคมีองค์แปดเพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่พร้อมที่จะก้าวเดินและก้าวตามพระธรรมคำสอนซึ่งขณะนี้เราศึกษาร่วมกันอยู่ในหัวข้อของอาสวะที่จะพึงละได้ ด้วยการอบรมและได้มาศึกษาร่วมกันในการประพฤติปฏิบัติเพื่อก้าวไปสู่สมาธิในรูปแบบต่างๆกันแต่การที่จะปฏิบัติในสมาธินั้นต้องมีการศึกษาเป็นอย่างดีและมีคุณธรรมแห่งกุศลศีลที่มีกำลังเป็นเครื่องรองรับในสมถะนั้นก็มีเรื่องราวของปริโภทซึ่งมีอยู่ด้วยกันสิบประการอันมีอาวาสปริโภทและขณะนี้ศึกษามาถึง กุลปริโภทก็คือความกังวลในตระกูลอุปถากในวิสุทธิมรรคนั้นได้กล่าวถึงเรื่องภิกษุหนุ่มผู้มีจริยวัตรอันงามแม้ในตระกูลของตนท่านก็ไม่มีความห่วงใยจึงเป็นที่มาของความเลื่อมใสแม้มารดาของท่านมีความเคารพนบนอบและในพระสูตรนี้ก็ได้กล่าวถึงรถวินีตสูตรซึ่งเป็นข้อประพฤติปฏิบัติอันประกอบด้วยเจ็ดขั้นตอนหรือที่มีนัยยะว่ารถเจ็ดผลัดจึงได้มาร่วมกันศึกษาในเรื่องนี้ในรายละเอียดต่างๆกันอีกครั้งหนึ่งซึ่งโดยทั่วไปแล้วพระสูตรนี้เป็นที่รู้จักกันดีในหมู่ผู้ศึกษาและปฏิบัติค่ะซึ่งพระสูตรนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระเวฬุวันกลันทกะนิวาปสถานในกรุงราชคฤห์นะคะและได้กล่าวไปถึงว่าภิกษุทั้งหลายภิกษุรูปไหนหนอที่ภิกษุเพื่อนพรหมจารีในท้องถิ่นยกย่องอย่างนี้ว่าตนเองเป็นผู้มักน้อยและกล่าวอัปปิจฉกถาคือเรื่องความมักน้อยแก่ภิกษุทั้งหลายตนเองเป็นผู้สันโดษและกล่าวสันตุฏฐิกถาคือเรื่องความสันโดษแก่ภิกษุทั้งหลายตนเองเป็นผู้สงัดและกล่าวปวิเวกกถาเรื่องความสงัดแก่ภิกษุทั้งหลายตนเองเป็นผู้ไม่คลุกคลีและกล่าวอสังสัคคกถาคือเรื่องความไม่คลุกคลีแก่ภิกษุทั้งหลายตนเองเป็นผู้ปรารภความเพียรและกล่าววิริยารัมภกถาเรื่องการปรารภความเพียรแก่ภิกษุทั้งหลายตนเองเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยศีลและกล่าวศีลสัมปทากถาคือเรื่องความสมบูรณ์ด้วยศีลแก่ภิกษุทั้งหลายซึ่งเราก็ได้ศึกษามาจนถึงตรงนี้นะคะตนเองเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยสมาธิและกล่าวสมาธิสัมปทากถา คือเรื่องความสมบูรณ์ด้วยสมาธิแก่ภิกษุทั้งหลาย ซึ่งในเรื่องของสมาธินั้นเชิงอรรถกล่าวไว้ว่าเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยสมาธิคำว่าสมาธิในที่นี้หมายถึงสมาบัติแปดคือรูปฌานสี่และอรูปฌานสี่อันเป็นบาทแห่งวิปัสสนาจากมัชฌิมานิกายมูลปัณณาสอัตถกถาซึ่งคำกล่าวเหล่านี้นั้นเราก็คงพอจะเข้าใจได้ชัดเจนใช่ไหมคะว่าบุคคลจะสมบูรณ์ด้วยคุณธรรมแห่งศีลคุณธรรมแห่งสมาธิและวิปัสสนาต่างๆนั้นบุคคลเหล่านี้ท่านได้เข้าถึงมรรคผลนิพพานแล้วเพราะฉะนั้นความสมบูรณ์ในศีลหรือศีลสัมปทานั้นก็คือระดับพระโสดาบันสมบูรณ์ด้วยสมาธิคือท่านพระอนาคามีทั้งหลายสมบูรณ์ด้วยปัญญาก็คือพระอรหันต์ท่านพระอริยะทั้งหลายเหล่านั้นท่านเป็นผู้สมบูรณ์พร้อมแล้วด้วยมรรคผลนิพพานดังที่กล่าวแล้วตามลำดับด้วยเหตุนี้เมื่อตนเองเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยปัญญาและกล่าวปัญญาสัมปทาคือเรื่องความสมบูรณ์ด้วยปัญญาแก่ภิกษุทั้งหลายตนเองเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยวิมุตติและกล่าววิมุตติสัมปทากถาคือเรื่องความสมบูรณ์ด้วยวิมุตติแก่ภิกษุทั้งหลายตนเองเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยวิมุตติญาณทัศนะและกล่าววิมุตติญาณทัศนะสัมปทากถาคือเรื่องความสมบูรณ์ด้วยวิมุตติญาณทัศนะแก่ภิกษุทั้งหลายเป็นผู้ให้โอวาทแนะนำชี้แจงให้เพื่อนพรหมจารีทั้งหลายเห็นชัดชวนใจให้อยากรับเอาไปปฏิบัติเร้าใจให้อาถรรพ์แกล้วกล้าปลอบชโลมใจให้สดชื่นร่าเริงฟังตรงนี้แล้วนะคะเราเมื่อได้พบท่านเหล่านั้นเราคงมีความอาถรรพ์เบิกบานแจ่มใสกล้าหาญและน้อมที่จะปฏิบัติตามเพื่อก้าวไปเป็นผู้เข้าถึงมรรคผลนิพพานตามท่านตามเยี่ยงอย่างของพระอริยะทั้งหลายนั้นเองภิกษุท้องถิ่นเหล่านั้นกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญท่านพระปุณณมันตานีบุตรเป็นผู้ที่พวกภิกษุเพื่อนพรหมจารีท้องถิ่นยกย่องอย่างนี้ว่าตนเองเป็นผู้มักน้อยและกล่าวอัปปิฉักกถาแก่ภิกษุทั้งหลายตนเองเป็นผู้สันโดษและกล่าวสันตุถิกถา แก่ภิกษุทั้งหลายตนเองเป็นผู้สงัดและกล่าวปวิเวกกถาแก่ภิกษุทั้งหลายตนเองเป็นผู้ไม่คลุกคลีและกล่าวอสังสคกถาแก่ภิกษุทั้งหลายตนเองเป็นผู้ปรารภความเพียรและกล่าววิริยารัมภกถาแก่ภิกษุทั้งหลายตนเองเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยศีลและกล่าวศีลสัมปทากถาแก่ภิกษุทั้งหลายตนเองเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยสมาธิและกล่าวสมาธิสัมปทากถาแก่ภิกษุทั้งหลายตนเองเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยปัญญาและกล่าวปัญญาสัมปทากถาแก่ภิกษุทั้งหลายตนเองเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยวิมุตติและกล่าววิมุตติสัมปทากถาแก่ภิกษุทั้งหลายตนเองเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยวิมุตติญาณทัศนะและกล่าววิมุตติญาณทัศนะสัมปทากถาแก่ภิกษุทั้งหลายเป็นผู้ให้โอวาทแนะนำชี้แจงให้เพื่อนพรหมจารีทั้งหลายเห็นชัดชวนใจให้อยากรับเอาไปปฏิบัติเร้าใจให้อาถรรพ์แกล้วกล้าปลอบชโลมใจให้สดชื่นร่าเริงข้อสองร้อยห้าสิบสามขณะนั้นท่านพระสารีบุตรได้นั่งเฝ้าพระผู้มีพระภาคอยู่ณที่ไกลได้มีความคิดว่าเป็นลาภของท่านพระปุณณมันตานีบุตรท่านพระปุณณมันตานีบุตรได้ดีแล้วที่พวกภิกษุเพื่อนพรหมจารีผู้เป็นวินยูชนเลือกเฟ้นกล่าวยกย่องพรรณนาคุณเฉพาะพระพักตร์ของพระศาสดาและพระศาสดาก็ทรงอนุโมทนาการกระทำนั้นบางทีเราคงได้พบกับท่านพระปุณณมันตานีบุตรแล้วสนทนาปราศัยกันสักครั้งหนึ่ง ข้อสองร้อยห้าสิบสี่ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ที่กรุงราชคฤห์ตามพระราชอัธยาศัยแล้วจึงเสด็จจาริกไปโดยลำดับจนถึงกรุงสาวัตถีประทับอยู่ณพระเชตวันอารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเขตกรุงสาวัตถีท่านพระปุณณมันตานีบุตรทราบข่าวว่าได้ยินว่าพระผู้มีพระภาคเสด็จมาถึงกรุงสาวัตถีแล้วประทับอยู่ณพระเชตวันอารามของอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเขตกรุงสาวัตถีข้อสองร้อย ห้าสิบห้า ครั้งนั้นท่านพระปุณณมันตานีบุตรจึงเก็บงำเสนาสนะถือบาทและจีวรจาริกไปโดยลำดับตามทางที่จะไปยังกรุงสาวัตถีถึงพระเชตวันอารามของอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเขตกรุงสาวัตถีแล้วจึงเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับถวายอภิวาทแล้วนั่งอยู่ณที่สมควรครั้นนั่งเรียบร้อยแล้วพระผู้มีพระภาคจึงทรงชี้แจงพระปุณณมันตานีบุตรให้เห็นชัดชวนใจให้อยากรับเอาไปปฏิบัติเร้าใจให้อาถรรพ์แกล้วกล้าปลอบชโลมใจให้สดชื่นร่าเริงด้วยธรรมีกถาลำดับนั้นท่านพระปุณณมันตานีบุตรเมื่อพระผู้มีพระภาคทรงชี้แจงให้เห็นชัดชวนใจให้อยากรับเอาไปปฏิบัติเร้าใจให้อาถรรพ์แกล้วกล้าปลอบชโลมใจให้สดชื่นร่าเริงด้วยธรรมีกถาแล้วได้ชื่นชมยินดีพระภาสิทธิ์ของพระผู้มีพระภาคลุกจากอาสนะถวายอภิวาทกระทำประทักษิณแล้วเข้าไปสู่ป่าอันธวันเพื่อพักผ่อนในเวลากลางวันข้อสองร้อยห้าสิบหกครั้งนั้นภิกษุรูปหนึ่งเข้าไปหาท่านพระสารีบุตรถึงที่อยู่แล้วกล่าวว่าท่านพระสารีบุตรพระปุณณมันตานีบุตรที่ท่านสรรเสริญอยู่เนืองเนืองนั้นบัดนี้พระผู้มีพระภาคทรงชี้แจงให้เห็นชัดชวนใจให้อยากรับเอาไปปฏิบัติเร้าใจให้อาถรรพ์แกล้วกล้าปลอบชโลมใจให้สดชื่นร่าเริงด้วยธรรมีกถาแล้วท่านก็ชื่นชมยินดีพระภาสิทธิ์ของพระผู้มีพระภาคลุกจากอาสนะถวายอภิวาทกระทำประทักษิณแล้วหลีกไปสู่ป่าอันธวันเพื่อพักผ่อนในเวลากลางวัน ลำดับนั้นท่านพระสารีบุตรรีบถือผ้านิสีธนะในวงเล็บคือผ้ารองนั่งแล้วติดตามท่านพระปุณณมันตานีบุตรไปข้างหลังข้างหลังพอที่จะแลเห็นศีรษะกันครั้งนั้นท่านพระปุณณมันตานีบุตรเข้าไปในป่าอันธวันแล้วนั่งพักผ่อนในเวลากลางวันอยู่ที่โคนไม้แห่งหนึ่งแม้ท่านพระสารีบุตรเข้าไปสู่ป่าอันธวันแล้วก็นั่งพักผ่อนในเวลากลางวันอยู่ที่โคนไม้แห่งหนึ่งเหมือนกัน ครั้นในเวลาเย็นท่านพระสารีบุตรออกจากที่หลีกเล้นแล้วเข้าไปหาท่านพระปุณณมันตานีบุตรถึงที่อยู่ได้สนทนาปราศัยพอเป็นที่บันเทิงใจพอเป็นที่ระลึกถึงกันแล้วจึงนั่งณที่สมควรได้ถามท่านพระปุณณมันตานีบุตรว่า ข้อสองร้อยห้าสิบเจ็ด ท่านผู้มีอายุท่านประพฤติพรหมจรรย์ในพระผู้มีพระภาคของเราหรือท่านพระปุณณมันตานีบุตรตอบว่าขอรับท่านผู้มีอายุ ท่านประพฤติพรหมจรรย์ในพระผู้มีพระภาคเพื่อศีลวิสุทธิในวงเล็บความหมดจดแห่งศีลหรือข้อนี้หามิได้ถ้าเช่นนั้นท่านประพฤติพรหมจรรย์ในพระผู้มีพระภาคเพื่อจิตตวิสุทธิในวงเล็บความหมดจดแห่งจิตหรือข้อนี้หามิได้ถ้าเช่นนั้นท่านประพฤติพรหมจรรย์ในพระผู้มีพระภาคเพื่อทิฏฐิวิสุทธิคือความหมดจดแห่งทิฏฐิหรือข้อนี้หามิได้ถ้าเช่นนั้นท่านประพฤติพรหมจรรย์ในพระผู้มีพระภาคเพื่อกังขาวิตรณวิสุทธิ ความหมดจดแห่งญาณเป็นเครื่องข้ามพ้นความสงสัยหรือข้อนี้หามิได้ถ้าเช่นนั้นท่านประพฤติพรหมจรรย์ในพระผู้มีพระภาคเพื่อมัคคามัคคาญาณทัศนวิสุทธิในวงเล็บความหมดจดแห่งญาณที่รู้เห็นว่าเป็นทางหรือมิใช่ทางหรือข้อนี้หามิได้ถ้าเช่นนั้นท่านประพฤติพรหมจรรย์ในพระผู้มีพระภาคเพื่อปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธิในวงเล็บความหมดจดแห่งญาณที่รู้เห็นทางดำเนินหรือข้อนี้หามิได้ถ้าเช่นนั้นท่านประพฤติพรหมจรรย์ในพระผู้มีพระภาคเพื่อญาณทัศนวิสุทธิในวงเล็บความหมดจดแห่งญาณทัศนะหรือข้อนี้หามิได้ เราก็คงจะจบกันไว้แค่ตรงนี้ก่อนนะคะในคำถามเหล่านี้หลายท่านนั้นคุ้นชินอยู่แล้วเพราะท่านได้ศึกษากันมามาก แต่เราก็ฟังซ้ำเพื่อความเบิกบานรื่นเริงบันเทิงในพระธรรมคำสอนอันประเสริฐเหล่านี้เพื่อเป็นปัจจัยแห่งปราโมทย์ปีติปัสสธิเพื่อความสุขและสมาธิก้าวต่อไปเพื่อการเจริญวิปัสสนานะคะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจะวาจานี้หม่อมฉันทั้งหลายเชื่อมั่นว่าจะเป็นปัจจัยในการแทงตลอดในอริยสัจสี่ โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้นเพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะกราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูงกราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ